สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่ 29 เม.ย.2567 นะครับตลาดในวันนี้ถือปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,361.97 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 2.03 จุดคิดเป็น 0.15% มูลค่าการขายวันนี้ 36,381.38 ล้านบาทนะเรียกว่าวันนี้ก็ตลอดชั่วโมงการขายมีทั้งเขียวทั้งแดงทั้ง นะเรียกว่าสลับกันไปนะจนกระทั่งมาปิดได้ตรงเหนือ 1,360 จุดถือว่าเป็นสัญญาณที่แบบยังมีความหวังนะเรียกว่าตลาดหุ้นทั่วโลกนะรวมถึงตลาดไทยยังคงอยู่ระหว่างการเฝ้ารอนะผลการประชุมของ ธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะมีการแถลงกันในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะเราคงจะได้เห็นได้ว่าทิศทางของดอกเบี้ยเองของ เฟดเองหรือของอเมริกาเองนี้จะเป็นอย่างไรในขณะที่วันนี้ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องราวนะของสถานการณ์ค่าเงินเยนต้องบอกเลยว่าโอ้โหวันนี้ขึ้นไปแตะนะ 1,600 นะ 1,000 ไม่ใช่160 เยนนะต่อเหรียญนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแม่นะแต่ก็ท้ายมาก็มี น่าจะมีการแทรกแซงนะว่ากลับมาในค่าเงินเยนยืนตรง 155.75 เยนต่อเหรียญนะเรียกว่าเป็นการที่ว่าโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นเงินเยนนี้สวิงแบบว่าแบบนี้มาก่อนในขณะที่ทางด้านของ หน่วยงานของญี่ปุ่นเองเขาก็ไม่ได้ให้ความเห็นนะเกี่ยวเรื่องของค่าเงินแต่อย่างไรในขณะที่เศรษฐกิจไทยวันนี้ต้องบอกเลยว่า เดือนมีนาคมนะครับตัวเลขการส่งออกนี่ติดลบถึง 10.91 10.9% นะครับเรียกว่า แหมถือว่ามากกว่าที่ตลาดนี้เขาคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะติดลบประมาณ 4 ถึง 5.9% หรือว่าไปในที่แหม การส่งออกไปที่ประมาณเหนื่อยนะตรงนี้เราจะมาต่อสายมา พูดคุยกับคุณอาทิตย์จันทร์สว่างผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ด้านกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS สักครู่ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราก็เอาจนแบบปิดเขียวจนได้นะตรงจุดนี้วันนี้เกิดอะไรขึ้นแบบว่าทำให้แบบว่าแหมตัวเลขของการส่งออกเดือนมีนาคมต้องบอกว่าติดลบถึง 10.9% มากกว่าที่ตลาดคาดการไว้แต่ตลาดยังสามารถยืนเขียวได้ตรงจุดนี้ครับผม
ครับผมบ้านเราเขียวได้ก็จริงนะครับแต่ถ้าเทียบกับต่างประเทศก็ต้องบอกว่าปรับขึ้น อ่อนแรงกว่านะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็อย่างที่ท่านพิธีกรเรียนนะครับว่าช่วงเช้าเรามีปัจจัยลบในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ
อืม
โดยเฉพาะตัวเลขส่งออกนะครับที่ หดตัวไป 10% นะครับก็เป็นผลจากฐานสูงนะฮะที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมานะครับประกอบกับ ภาคการส่งออกเนี่ยมันก็มีปัจจัยลบในเรื่องของความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับมันก็ทำให้การขนส่งต่างๆเนี่ย มันถูกเลื่อนระยะเวลาออกไปอย่างเช่นเหตุการณ์ในเรดซีเนี่ยนะครับก็กระทบโดยตรงกับภาคการส่งออกนะครับ
อืม
แล้วก็มีความแห้งแล้งในเรื่องของภาวะเอลนีโญที่เกิดขึ้นก็ทำให้ผลผลิตภาคการเกษตรของเราจากที่เคยผลิตได้เยอะๆส่งออกได้เยอะๆนะฮะอย่างเช่นพวกทุเรียนอย่างเงี้ยนะครับก็ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็มีหนำซ้ำภาคบ่าย
ครับผม
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็มีการปรับลดคาดการณ์ GDP ของไทยลงมาด้วยนะครับ
อื ม
จากเดิมมอง 2.8 ก็เหลือ 2.4 นะครับโดยอ้างเหตุผลนี่แหละนะครับตัวเลขส่งออกของบ้านเรานี่แหละที่หดตัว 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละนะครับเป็นหนึ่งในปัจจัยนะครับที่ทำให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ย ลดคาดการณ์ GDP แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่พิธีกรเรียนนะครับว่า เฮ้ยแล้วทำไมหุ้นไทยมันไม่ลงนะฮะทำไมหุ้นไทยเนี่ยมันยังยืนในแดนบวกได้นะครับอันนี้ก็ต้อง
ครับผม
เทน้ำหนักไปที่ปัจจัยพื้นฐานล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของการประกาศงบนะฮะจะเห็น้ว่าตัวที่
โอ
ปรับขึ้นมาดันตลาดได้เนี่ยมันคือกลุ่ม ICT นะครับ
ครับผม
ซึ่งพรุ่งนี้นะครับ Advance จะประกาศงบนะครับแล้วก็ True ประกาศวันศุกร์นะครับ
โอ้
ซึ่งตลาดมองอย่างนี้ครับมองว่าตัว Advance เนี่ยนะครับหรือว่า True เองก็ตามเถอะนะครับที่จะประกาศงบมาในไตรมาสที่1เนี่ยทิศทางผลกำไรเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับซึ่งผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วเวลาคุณรวมกิจการกันเข้ามาแล้วเหลือคู่แข่งอยู่แค่2คน
อืม
การแข่งขันมันก็ลดลงถูกไหมฮะ
ครับผม
พอแข่งขันลดลงก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นการตลาดเยอะพอไม่ต้องเล่นการตลาดเยอะสิ่งที่มันตามมาคือพวกARPUนะครับรายได้ค่าเฉลี่ยต่อเลขหมายมันก็ขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาดักซื้อก่อนนะครับในส่วนของ
อืม
Advance แล้วก็ตัว True นะครับ
ครับผม
ก็ดันตลาดขึ้นมาได้แล้วก็กลุ่มส่งออกเนี่ยตัวเลขส่งออกเนี่ยมันติดลบเยอะก็จริงนะ 10% แต่ถ้าเราไปดูรายสินค้าเนี่ยโอ้โหสินค้าหลายๆตัวที่ตลาดฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้เนี่ยมันโตดีทุกตัวนะฮะอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างยางพาราอย่างเงี้ยนะครับ โตมาเนี่ย 3-4 เดือนติดนะครับวันนี้ก็ทำให้พวกหุ้นกลุ่มยางพาราเนี่ยคึกคักกันทุกตัว นะครับ
ครับผม
กลุ่มส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับก็โตดี นะครับยังโตดีอยู่นะครับกลุ่มอาหารทะเลกระป๋องพวกปลาทูน่า ก็ยังโตดี นะครับหรือว่ากับพวกเครื่องดื่มอาจจะมีชะลอตัวนิดนึงนะ year on year แต่ว่าถ้าเดือนต่อเดือนก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขรวมมันดูแย่นะครับตัวเลขรวมมันดูแย่แต่รายสินค้าที่มันอิงกับ
ครับผม
หุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันไม่ได้แย่ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันยังมีแรงซื้อหุ้นพวกนี้อยู่นะครับเวลาดูตัวเลขพวกนี้เราอาจจะต้องลงเป็นรายสินค้ามันถึงจะทำให้เราเนี่ยได้หุ้นมาในการเก็งกำไร
อืม
ประมาณนี้ครับผม
ครับผมแหมถ้าพูดถึงยางพาราต้องบอกเลยว่าแหมปีนี้ต้องบอกเป็นปีของขาขึ้นของเขานะฮะในมุมมองของคุณอาทิตย์เองนะชื่นชอบหุ้นพวกยางพาราเนี่ยชอบตัวไหนเป็นพิเศษฮะตรงจุดนี้ฮะ
<laughs> คือจริงๆส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามองว่ามันเป็น commodity นะครับก็คือ
ครับผม
มันขึ้นเร็วลงเร็วนะครับถ้าใครไม่ได้แบบเฝ้าตลาดจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในส่วนของกลุ่มนี้นะครับแต่ถ้า
อืม ครับผม
จะเก็งกำไรจริงๆนะครับอย่างเช่นตัวยางพาราเนี่ยนะครับมัน เดือนนี้ถูกไหมฮะเดือนมีนาคมเนี่ยมันโต 36.9% year on year
ครับผม
นะครับ 36.9% year on year เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นอัตราการเติบโตสูงในรอบหลายๆปีเราไม่เคยเห็นตัวเลขโกรทขนาดนี้มาก่อนพูดง่ายๆนะครับแล้วมันก็เป็นการเติบโตเนี่ย5เดือนติด
อืม
นะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นในกลุ่มยางพาราที่ก่อนหน้านี้เล่นกันไปช็อตหนึ่งแล้วถูกไหมฮะ
ครับผม
นะครับแล้วราคามีการย่อตัวลงมาพอนักลงทุนเห็นตัวเลขส่งออกมันดีแบบนี้ก็เลยคาดหวังว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้งบ ของกลุ่มยางพาราใน Q1 เนี่ยน่าจะดีน่าจะสดใสก็เลยกลับเข้ามาเล่นกันอีกรอบนึงนะครับ
อืม
ถามว่าชอบตัวไหนผมก็ชอบตัวใหญ่ที่สุดแหละครับ STA
อืมครับผม
นะครับคือถ้าจะเก็งกำไรก็เอาพี่ใหญ่เลยนะครับไม่มองตัวเล็กนะครับ
<chuckles> ครับผม ครับผม
คือจริงๆวันนี้มันขึ้นทุกตัวนะ STA TRAP NER STGT หรือแม้กระทั่ง TechS ที่เพิ่งเข้าตลาดมาก็ขึ้นถูกไหมฮะ
ครับผม
แต่ถ้าให้เลือกก็คือเลือกตัวใหญ่นี่แหละนะครับเน้นสภาพคล่องเป็นหลักนะครับเพราะว่าการเก็งกำไรถ้าไปตัวเล็กมากๆแล้วสภาพคล่องมันไม่ได้เยอะเพียงพอเนี่ยอาจจะทำให้เราเข้าไปซื้อแล้วติดหุ้นได้ครับ
อา <chuckles> กลายเป็นแบบว่าเป็นรายใหญ่นะครับ <chuckles> ตัวเราเป็นรายใหญ่เองนะพูดง่ายๆนะวันนี้เห็นค่าเงินเยนต้องบอกเลยว่าโอ้โหแม้จากนะระหว่างวันต้องบอกไปถึง160นะมาล่าสุดเหลือ155.75เยน
ใช่ ถูกต้องครับ
เรามองเรื่องของค่าเงินเยนเนี่ย มันจะเอฟเฟกต์ต่อตลาดหุ้นไทยเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับคุณอาทิตย์ครับ
ในส่วนของตัวค่าเงินเยนเองจริงๆก็ไม่คือจริงๆเนี่ยในส่วนของค่าเงินในภูมิภาคผมว่ามันอ่อนค่าไปในทิศทางเดียวกันแหละนะครับ
ครับผม
ซึ่งเราก็เริ่มเห็นนโยบายของธนาคารกลางบางประเทศในภูมิภาคเนี่ยเริ่ม aggressive อย่างเช่นอินโดนีเซียอย่างเงี้ยนะครับจริงๆค่าเงินรูปีของอินโดนีเซียเนี่ยอ่อนค่าน้อยกว่าเราอีกนะแต่ว่าด้วยความวิตกกังวลว่าค่าเงินเขาจะอ่อนค่าไปมากกว่านี้เนี่ยเขาก็เลยมีการขึ้นดอกเบี้ยนะฮะ
อืม
แบบ positive surprise เขาเรียกว่าไม่ใช่ positive surprise เขาเรียกว่าเป็น เซอร์ไพรส์ในอาทิตย์ที่ผ่านมา ทีนี้ก็เกิดคำถามว่าบ้านเรานี้จะขึ้นดอกเบี้ยด้วยไหมนะครับคือก่อนเนี่ยที่มองมุมมองว่าจะลดดอกเบี้ยนะแต่เอาไปเอามาเนี่ยพออินโดนีเซีย
ครับผม
action แบบนี้เนี่ยมันเริ่มมีคำถามมาที่ต่างชาติบ้านเรา นะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแทนที่เราจะลดดอกเบี้ยจะกลายเป็นขึ้นหรือเปล่าอันนั้นเป็นข้อคำถามที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นการบ้านที่ค่อนข้าง
อืม
ยากนะสำหรับกนง.
อืม
ในช่วงนี้แต่ถามว่าไอ้ตัวค่าเงินเยนที่มันอ่อนค่าไปแบบนี้เนี่ยมันจะเป็น benefit กับเราหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีผลกระทบกับเราหรือเปล่าผมว่ามันอาจจะเป็นเฉพาะตัวนะอย่างเช่นพวกที่ส่งสินค้าไปที่ญี่ปุ่น
อืม
นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาเทียบเยนกับบาทด้วยนะว่ามัน
<laughs>
อ่อนค่ามากหรือน้อยถ้ามันอ่อนค่าไปในทิศทางเดียวกันอันนี้ก็ไม่ได้มี benefit อะไร หรือว่าผลกระทบอะไรครับ
ครับผม ครับผมนะสถานการณ์แบบนี้คุณอาทิตย์มองดูกรอบของสัปดาห์นี้อินเด็กซ์นี้มองกรอบอย่างไรฮะ
ภาพสัปดาห์นี้เราให้เป็น sideway up นะครับให้เป็นภาพเป็น
ครับผม
sideway up นะครับกรอบแนวรับอยู่ที่1350นะครับก็คือค่อนข้างแคบก็คือ downside จำกัดในฝั่งของขาลงนะครับแต่ว่าขาขึ้นด้านบนเนี่ยเราให้ค่อนข้างกว้างนะครับอยู่ที่1380
ครับผม
1390ครับ
ครับผมนะฮะเรียกว่ารายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอาทิตย์มากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ นั่นคือมุมมองของคุณอาทิตย์จันทร์สว่างนะถือเป็นผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ด้านกลยุทธ์นะบล.กรุงศรีนะเรียกว่าให้มุมมองกันไปแล้วเรียกว่าแหมรอบด้านนะรวมถึงเรื่องราวของ ค่าเงินเยนด้วยตรงนี้ผมเชื่อนักลงทุนคงได้ฟังนะในส่วนของมุมมองคุณอาทิตย์แล้วคงใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในการตัดสินใจนั่นในการเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นนะครับในช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้น โดดเด่นนะฮะเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ WHA หรือว่า WA นั่นเองนะครับวันนี้ราคาหุ้นอยู่ที่5บาทนะครับเพิ่มขึ้น12สตางค์ที่เป็น 2.46% ส่วนตัวที่2นะครับ ITD นะครับวันนี้ราคาหุ้นอยู่ที่77สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น14สตางค์คิดเป็น 22.22% ส่วนตัวที่3นะหุ้นกรีนนะครับราคาหุ้นนี้ปิดที่1บาท29สตางค์เพิ่มขึ้น17สตางค์คิดเป็น 15.18% นะครับส่วนตัวที่4นะฮะ 24CS วันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหร้อนแรงในกรงเงินสดนะเรียกว่าแทบจะแหกกรงกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่2บาท84สตางค์นะเพิ่มขึ้น48สตางค์คิดเป็น 20.34% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรในวันพรุ่งนี้อย่าลืม ศึกษานะครับทำการบ้านดูเรื่องของกราฟดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลนี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงนะครับในวันพรุ่งนี้ เมื่อถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันมาโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับวันนี้แนะนำมา2ตัวนะครับตัวนั้นคือตัวของ WHA หรือว่า WHA นั่นเองนะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่ากำลังฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่5บาทแนวรับไปที่4บาท80สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่5บาท35สตางค์แนวต้านไปที่5บาท50สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ WHA หรือว่า WHA ไปที่5บาทเพิ่มขึ้น12สตางค์คิดเป็น 2.46% ส่วนตัวที่2นะครับนั่นคือตัวของ CPN นะครับรูปแบบของกราฟนะครับคุณอภิวัฒน์บอกว่า สะสมกำลังนะครับให้แนวรับที่62บาทแนวรับไปที่61บาทส่วนแนวต้านนะครับ65บาทแนวต้านไปที่68บาท วันนี้ราคาหุ้นของ CPN ปิดที่62บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนัก ลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียHOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการ กล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม